สวัสดีครับคุณปราด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าตอนนี้ความพร้อมของเชียงรายก่อนเกมพบกับการท่าเรือเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็โอเคครับตอนนี้ ก็ถือว่าผู้เล่นทุกคนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับก็ ก็พร้อมเล่นครับแต่เราจะยังมีผู้เล่น ติดโทษแบนอยู่สองคนนะ มีชินภัทรลีออกกับประสาทหงแสนครับ
อืม แล้วมีตัวทดแทนหรือว่าจะส่งผลกระทบกับทีมมากน้อยแค่ไหนไหมครับหลังจากขาดสองคนนี้ไป
ครับก็ถือว่าส่งผลกระทบกับทีมครับเพราะว่าถือว่าทั้งสองคนนี้ก็เป็นผู้เล่น ที่สามารถ ที่เราสามารถใช้งานได้ได้หลายตำแหน่งครับ แต่ก็โอเคครับเราก็ถือว่าก็ก็ยังมีผู้เล่นอื่นๆที่ ที่ใช้ใช้งานได้อยู่ครับ
อืมแล้วช่วงที่หายไปอ่าโควิดนี้ก็คือยังมีการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องใช่ไหมฮะสำหรับเชียงราย
ครับผมเราก็ซ้อมกันซ้อมกันมาตลอดนะครับ
เรื่องความต่อเนื่องนี่กังวลไหมฮะหลังจากพักไป
ก็กังวลอยู่เหมือนกัน นะครับเพราะว่าลีกกำลังเริ่มแข่งแล้วก็โดย ของทีมเราเองต้องเริ่มตั้งแต่ที่เรากลับมาจาก เอ เอฟ ซี นะเรา เราก็ต้องมากักตัวนะพอกักตัวไม่ได้ซ้อมฟุตบอลไปสองสัปดาห์เนี่ยก็ค่อนข้างมีผลกระทบกับสภาพร่างกายผู้เล่นพอสมควรเลยครับทำให้เราต้องต้องเลื่อน การแข่งขันนัดท่าเรือกับนัดสุพรรณออกไปนะเพื่อที่ให้เราได้มีเวลา ซ้อมมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นนะครับแต่หลังจากนั้นเราก็มีโอกาสได้เล่นนัดหนึ่งคือบอลเอฟเอคัพเนาะ เจอสุโขทัยวันที่
ครับ
วันที่สามสิบธันวาคมก็
อืม
วันนั้นยังถือถือว่าสภาพผู้เล่นก็ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ยังโอเคก็ยังโชคดีที่ว่าเรายังยังยังชนะไปได้นะครับแต่ทีนี้เราก็แผนที่ว่าโอเคเราจะกลับมาเล่นต่อแต่ก็โอเคก็ ช่วงต้นเดือนมกราคมก็ถือว่าลีกก็ถูกเลื่อนไปด้วยสถานการณ์ของโควิด ทีหนึ่งนะครับก็ทำให้เราก็ซ้อมอยู่เฉยๆแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ไม่มีแมตช์แข่งแล้วเพราะเราตอนนี้ผู้เล่นเราค่อนข้างที่จะขาดขาดแมตช์การแข่งขัน ซึ่งก็สำคัญครับกับนัดที่เจอท่าเรือก็ ถ้าเรากลับมาเริ่มต้นได้ดีนะก็เชื่อว่าก็น่าจะทำให้เรา กลับมาได้ได้ดีขึ้นในในเลกสองครับ
อืมมองเป้าหมายการเจอกับทีมอ่ากลุ่มบนหัวตารางด้วยกันฮะอย่างการท่าเรือยังไงบ้างครับเกมนัดนี้ซึ่งถือว่าสำคัญเหมือนกัน
สำคัญครับก็น่าจะเป็น จุดเปลี่ยนหนึ่งในในฤดูกาลเลยนะเพราะว่ากลับมาเป็น กลับมาเล่นกับท่าเรือเนี่ยก็ ก็คือถือว่าเป็นเป็นงานใหญ่เลยนะครับแล้วก็ คือถ้าเราสามารถที่จะ คว้าชัยชนะได้เก็บสามแต้มได้เนี่ยมันก็ ต่อยอดไปถึง นัดอื่นๆหลังจากนี้ครับที่ทำให้เรามีความ มั่นใจในการเล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็โอกาสที่จะเก็บแต้มที่ให้ไปอยู่ในอันดับที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมทางอ่าทางคุณฮั่นนะฮะทางคุณมิติได้ ฝากถึงนักเตะยังไงบ้างครับมีการกระตุ้นยังไงบ้างไหมฮะนัดนี้
ครับก็ขอ ให้นักเตะ ก็โฟกัสเต็มที่แหละนะครับก็ ช่วงนี้เราก็เป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะมีโอกาสได้ซ้อมบอลกันจริงๆจังๆละ
ครับ
เพราะหลังจากนี้เนี่ยนะจากที่เราเห็นโปรแกรมแข่งการแข่งขันใช่ไหมฮะว่ามันจะต้องแข่งทุกสามวันสี่วันสามวันสี่วันเตะตลอดเนี่ยไม่ได้หยุด
ครับ
ก็เราจะไม่ได้มีเวลาซ้อมกันเยอะแล้วนะมันส่วนใหญ่ก็เวลาถูกใช้ไปกับการเดินทางนะกับการ recovery ร่างกายนักกีฬา นะก็ในอาทิตย์นี้แหละนะก็เราก็เน้นเน้นกับนักฟุตบอลมากมากว่าขอให้โฟกัสกับการซ้อมนะเป็นสิ่งสิ่งไหนที่ ตัวเองยังขาดอยู่นะสิ่งไหนที่ตัวเองยังอยากจะควรจะต้องพัฒนานะก็ใช้เวลาตรงนี้แหละนะในการ พัฒนาในสิ่งที่ตัวเองขาดอยู่นะครับแล้วก็ โอเคครับก็ เจอกับท่าเรือก็โอเคก็ต้องเต็มที่เลยนะต้องสตาร์ทให้เต็มที่ตั้งแต่วินาทีแรกนะ
อืมครับ ฝากถึงแฟนบอลเชียงรายนะครับ ก็แน่นอนว่าทางสบคแล้วก็ไทยลีกกำหนดคือว่าจะไม่ให้มีการเข้าชมในสนาม ตรงนี้อยากบอกอะไรถึงแฟนบอลเชียงรายไหมครับ ให้กำลังใจทีม
ครับผมก็ ก็เป็นที่น่าเสียดายครับอย่างแรกนะครับที่
ครับ
ไม่สามารถเข้ามาชมในสนามกันได้นะครับตามมาตรการ นะครับแต่ก็โอเคครับก็ เราทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับว่า ยังมีแฟนบอล คอยสนับสนุนอยู่นอกสนามอยู่แล้วนะครับ ก็ทุกคนก็จะพยายามเต็มที่อยู่แล้วนะครับในการลงไปทำการแข่งขันนะครับเสมือนว่าเราเคยมีแฟนบอลอยู่ในสนาม นะครับก็ทุกคนก็ รอนะครับเราก็หวังกับเกมการแข่งขันนัดนี้มากนะครับก็รอที่กลับมาแข่งแล้วก็สร้างผลงานที่ดีเป็นความสุขให้ แฟนบอลชาวเชียงรายครับ
โอเคครับ ก็นี่ก็เป็นความพร้อมของทางสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะฮะ โดยคุณปรัชญ์ มาลารัตน์นะครับ ผู้จัดการทั่วไปของสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะฮะ ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์กับเราทางเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับ ก็ขอบคุณทางคุณปรัชญ์มากนะครับ ขอให้โชคดีกับผลการแข่งขันนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับโยดี้
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ